แก้วทองคำครับอดีตประธานสภาเทศบาลตำบลพรนางนำตกให้เกียรติมอบพวงมาลัยแก่นักมวยทั้งคู่ครับ
เอ็มมันนี่
ครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับนะท่านกนิษฐาแก้วทองคำครับที่เกียรติ มอบพวงมาลัยแก่นักมวยทั้งคู่ครับ ไหว้ครูครับ นะคู่นี้ต่อยกันทั้งหมด5 ยกนะครับนะต่อย2 พัก 2นะครับอ้าวเขาไหว้ครูแล้วนะอ้าว หยอดหมอปีหยอดหน่อย ไม่หมอปีกำลังทดสอบสายลม
พันสายนะสายมันยาวเค็มนะ
นะเป็นธรรมดามีบ้างแล้วเว้ย
ข้างนี้พันใหม่สายมันยาว
นะถ้าเราต่อยในเวทีช่องเจ็ดสีนี่นะครับทุกอย่างมันจะพร้อมหมดคือก็ให้เราแต่งตัวก่อนชก3 คู่นะ แล้วพันอย่างดีกรรมการแพ็คนวมอย่างดีเลย นะของเรานี่ ก็เป็นธรรมดาไม่เป็นไร เอาเอง
เชฟกลับมา
เอา นะ เขายังไม่ตรวจนะครับก็จำเป็นเอาครับนะส่งสัญญาณแล้ว เอาแล้วครับตอนนี้ป๋าเสริมครับ กรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับว่าที่ร้อยตรีหญิงกรพินบรรดคุ นะครับ หรืออดีตนักมวยดังนี่ สุดสาครมวยไทยแม่เล่ครับ ปัจจุบันนี้หลังตำแหน่งเป็น ครูผู้ช่วยสอนอัตราจ้างอยู่เนาะ นะครับนะของโรงเรียน บ้านคลองไทร นะครับตำบลแม่เล่ อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์
ยืนเฉย
นะครับ คู่นี้เป็นมวยใหม่ๆนะครับนะเป็นมวยใหม่ๆครับ นะพิกัดน้ำหนักของเธอคือ41 กิโลกรัม ยกที่หนึ่ง ไม่กลัวนะลูกนั่นแหละสวนไปเลยครับรุ่นเดียวกันกับเธอนั่นแหละเอา
เออ
ไม่สนแล้วแดง
ตี
จาก
เต็มตี ตี เต็มตี ตี
สัพยาครับน้ำเงินนี่
แรงๆเลย เต็มตี
จากนครสวรรค์ครับ
เอ็มเต็มตี
สวนเลยครับลูก ต่อยมาคนละครั้ง
เอ็ม
ร้องไห้มาคนละรอบเอารอบนี้ต้องต่อยแล้ว ขวางขวาครับแต่ขวาที่ขวาแต่สนไปลูกเอา
เออ เตะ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 เต็มเตะ
ไม่สนดิเอาเราก็ซ้อมดีเขาก็ซ้อมเด็ดเอาเราก็ไม่รู้ใครจะเสร็จใครไม่รู้
เอ็มตี
นั่น แบกคีบเลยครับ
ยืนดีๆยืนดีๆเตะ เตะเตะเตะ
บุเพชรริมบึงเอา
เตะเตะเตะเออ
ของสัพยานี่ไม่มีบึงนะครับมีแต่แม่น้ำ
เออ เออ ตีตีเออ
แม่น้ำหาดวัดสแก
เกี่ยวพ่อตีเออ เอ็มตี
เอามา ขวางขวาแล้วเจอทีมสกัดก็มาเอาแรกข้างกันไป
เออ ตีตีตี
ไล่แขนครับตีได้ขวาเหมือนกันครับ
จับตีเลย เอ็มจับจับเออ
เอาตีได้เหมือนกันเอา เพชรสแก บัวริมบึง
ขวาใกล้ๆเออ
ทีมวงวางทีมขวาครับเพชรสแกออกคุณไป
ขวา
นั่นแหละ
เออตีเบอร์
นั่นแหละสวนเดินเข้ามาเลย
จับตี
ล็อกตีเอาตีได้เหมือนกันเอาบัวริมบึงเอาเพชรสแกตีเพชรบึงตีเอาตบด้วยเข่าขวาครับ
ตีเออ
เอาแล้วเว้ยเริ่มเป่าปากเหมือนกันเลย ขวาขวาสูงเหรอเอาล็อกตี
เออ
ตีเอาหมดยกก่อนหมดยกหมดยกเอาเร็วเร็วเลยวันเร็วเร็วพี่เร็ว เป็นไฟใหม่ไม้ครับนะถ้าหากว่าเราไม่เปิดโอกาส แบบนี้นะครับนักมวยเราก็ไม่เกิด นะครับ นักมวยเราก็ไม่เกิด นะครับนะ วัดสะแก นะครับโดยพระเดชพระคุณพระอาจารย์ต่าย นะครับแล้วก็ทางเทศบาลตำบลโพนางดำตกนี่นะครับก็ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ นะครับจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ทั้งจังหวัดและเขต นะครับ แล้วก็ทางจังหวัดชัยนาทนี่นะครับนะ ให้เป็นโรง ค่ายมวยนะค่ายมวยสีขาว นะครับก็คือปลอดจากยาเสพติด ยอดขุนศึกเอานมกับกระจับมาคืนด้วยอ๋อเขาจะใช้แทนคู่ราชาน้อยหรือเปล่าเนี่ย นะเดี๋ยวมาคืนก่อนเนาะ นะครับแล้วก็ถือว่าเป็น
จะแต้ม
สถานที่ให้การศึกษาให้อาชีพกับเด็ก นะครับตอนนี้ประเทศต่างๆก็ไม่ว่าจะเป็นประเทศเยอรมันหรือฝรั่งเศสนี่เขาก็
เชม
ระดมทุนต่างๆมาสนับสนุนกิจกรรมนี้แหละครับนะ และปัจจุบันนี้ชายหาดหน้าวัดสแกก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ขวางหน้าขวางหน้าเต้
ของ โพนางน้ำตกครับนะกับชายทะเล
ขวางหน้า เต้ ขวางไว้
ที่มีบรรยากาศดีครับนะพักผ่อนเย็นสบาย มาครับมวยใหม่ๆด้วยกันแล้วครับมา นั่นแหละครับ แทงได้เข่าขวาครับ
ขวางหน้าเชมขวางหน้า
วันนี้นี่
ขวางหน้า
เพชรสแกสู้ดีนะครับนะนั่นแหละครับนะ
ตี ตี
เอา ก็ประสบการณ์ของเธอก็แค่2 ครั้งนะครับ ขณะทางฝ่ายน้ำเงินก็2 ครั้งเหมือนกันครับมา
เชมขวางหน้า ขวางหน้าเชม ขวางหน้า
มาครับ
ไปขวาดิ สองมือดิเชมขวางหน้าขวางหน้าด้วย
เดี๋ยวเรียกว่า ฉลามดำไซมอนยิมครับฉลามดำมาพบกับผู้ประกบผู้มวยทางมุมกระส่งด่วนแล้วครับลูก
ตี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 
นะ
ตีตีตี
สวนแล้วเพชรแกสวนไป นั่นแหละ เอามาบัวนี่มึงบัวนี่มึง แม่จำได้ชอบใจเลยตบมือเชียร์เลย ต่อยด้วยหมัดขวาเอามาเพชรแกเดินสวนแล้วล่ะลูก
เชมตีขวางหน้า
นั่นแหละเขาตีเราตีสิอ้าว
ตี
อ้าวอ้าว อ้าว นะ พอเย็นนี่แว่นมันบอกต่อยวันนี้เนี่ยถ้าไม่ร้องไห้นี่ถือว่าใช้ได้ลูกมันว่างั้น ครับอาจารย์ชลอศักดิ์ครับอาจารย์ชลอศักดิ์ครับทีมงานไซมอน ของไซมอนมาแล้วนะครับ มาอยู่ทางด้านมุมโฆษกแล้วครับ ฮะ โดดมะขามป้อมคนดองอยู่ตรงนู้นยังไม่รู้ดองหรือยังมะขามป้อม วางกระทุ่ม นะ วันนี้นี่ทีมงานบางกระทุ่มมาเยอะเขาจะจัดนะครับนะที่วัดดีลัง น่าจะยังไม่รู้ครับวัดดีลังนี่ นะลพบุรี นะครับออกนะรายการก็จะใช้เด็กๆเรานี่แหละ นะครับนะทำการแข่งขันกัน นะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นเน้นเกี่ยวกับเรื่องเดิมพันอะไรเรามีหน้าที่สนับสนุน เยาวชนของเราครับ นะนี่ยังแดงกับน้ำเงินนี่ต่อยมาคนละครั้งสองครั้งนั่นนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราหรือว่าท่านสจ.ดารินท่าน ไม่เมตตาให้ชกนะครับเราก็ไม่มีสถานที่ชกนะ เอามา เดินเลยลูกเพชรสแกนั่นแหละครับ หน้าเจียวเอาสู้สู้แม่สู้เอาเขาขวางเป็นแต่เราก็เข่าเป็นเอา
นั่นตี ตี
ขวาขวาแทงขวาไว้กันครับเอาดาบเอา
เออตีตีเออขวางหน้าขวางหน้าตี
ล็อกได้ล็อกเอาตี
เออกดลงมา
ตีเอาตี เอา
เออ
ทำยังไงทำยังไงเอา ว่าตีไม่เด่นชัด
ขวา
นายกรพินก็แยกมาครับ เอาทีมงานไซมอนยิมครับไปไหนครับไซมอนยิม นะมาแล้วเข้ามาแล้วครับตรงนี้นี่ข้างหลังคุยกันพาไปคุย
ตี ขี้มา
มา
ขวา
เดินนี่ครับมา
ขวา
เพชรสแกสวนไป
เอ
ได้แล้ว
อ เซฟ
ได้แล้วครับตอนนี้มา
ขวางหน้า
เอาล็อกเอา
แขน
หัวลิบึง
น่ะแขน
เอา หัวลิบึงจะทำเป็น
ขวางหน้าเซม
ลอยหน้าลอยตาเหมือนเพลงใบพดมาบอกโบแดงไว้ได้นะครับ
เซม
ห้องมวยไทยนี่
ขวางหน้า
มันมีอาวุธ สาวสัพยาขยับโยกเดินหน้ามาเตะขวาเอาเดินหน้าหมัดไปไหนลูกหมัด เอาเดี๋ยวล็อกได้เอาตีได้ไหมเอาแทงเข้าไปดูเอา
ตีตีขวางหน้าด้วย
โอ้
เซม
กองเชียร์ จากวัดสแกครับ อยากต่อยด้วยหมัดขวาเอา หัวลิบึงก็พยายามจะดันหน้าจบที่เข่าซ้ายครับมา
ตีตีเออ ตีตี
ตีบกคิ้วภาษามวยแต่ก็ยังหยุดไม่อยู่
เซมตีเออ
ถีบขวาเข้าไป
เออ
ต่อยด้วยหมัดขวา ต่อยด้วยหมัดขวาเอาหมดยกที่สามเอาดิ
ไอ้หนูเล่นตีนที่อย่าไปปั้มกับมันนี่
วันนี้นี่ผิดคาดนะโดยปกติเนี่ยเอาก็ร้องไห้ทั้ง
ว่ามวยค่ายนี้ปั้มเตะขวาต่อยขวาเตะต่อยเตะต่อย
วันนึกในใจ วันนี้ไม่ร้องไห้ไป
บอกทีบอก
เมื่อคืนนี้แหม
ผมรู้ดีอยู่
ขึ้นไปอย่างดี
บอกพี่เลี้ยง
โดนต่อยเฉียวๆหลับเลย
บอกนั่นไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์โกรธเอาอีก
ครับต้องดูขนาดนี้เท่ากัน
บอกที
นะ
เตะเล่นตีนดิเตะขวาต่อยขวาลูก
ตอนนี้ทีมงานผู้ประกอบ ก็กำลังทำการแก้ไขก็วันนี้นี่มันจะแตกต่างกับปกติ นะครับ นะฮะมันแตกต่างกว่าปกตินิดนึงนะครับก็คือ
ไอ้หนูเล่นตีนสู้เราไม่ได้หรอก
วันนี้มวยมันมีถึง4 สนามครับ
ไอ้หนูเล่นตีนเล่นตีนสู้เราไม่ได้
นะฮะ
อย่าไปปั้มอย่าไปปั้มอย่าไปปั้ม
ปีหน้านี่ ถ้าขยับมาเป็นวันที่ 12ก็จะชนกับ
มวยค่ายนี้เขาปั้มเก่ง
ทุ่งนาน้อยอีกนะเนาะ ไปชนไม่ชนก็ต่อยหมดมาหมดแหละแล้ว
เล่นตีนไอ้หนู บอกหน่อยที่เขาไม่
แล้วแต่ครับ
เอ็ม
ฟังผม
นะครับกรรมการ
เล่นตีน
ขวา
วัดจัดมา
ไอ้หนู บอกที
เทศบาลให้การสนับสนุนนะครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเราดู
เอ็ม เอ็ม
ถือว่าใช้ได้ครับเอา
หนูให้เล่นตีนที่เล่นตีนนะ
เท
นะ
ชนะ
มวยก็ปะปนกันไปแบบนี้แหละครับ
ใหม่ก็เขาใหม่ตัวนี้เคยร้องไห้รู้จัก
ตอนนี้สกี้โทรมาให้วุ่นไปหมด นะ มาครับ
ตี ตี ตีขวางหน้า
พยายามมาเข้า ตอบได้เข่าแล้วครับ
ตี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  ขวางหน้าไว้นะ
เล่นตีนเล่นตีน
ขวาขวา ออกขวาไปขวา
เล่นตีนได้ไหมไป
กดวาง
ว่าพยายามจะตีนั่นละสวนนี่ลูก
ตี ตี
จะไม่ได้สวนป่ะ
ตีด้วย
นั่นแหละ ไม่รู้นะสวนไปแล้วนี่มันก็มีโอกาสเหมือนกันนั่นแหละ
เอ็มขวาขวายาว ขวายาว ขวางหน้าดิเอ็มมือขวา
ตีสวนครับเอาเพชรสแกตีเอา
ขวางหน้า ขวางหน้า
ภาษามวยนี่เขาบอกว่า
เตะขวาเตะขวา
บัวริมบึงนี่ถูกผูกมัดมาด้วยลูกดันล่างแล้วก็วางขวาแล้วครับแล้วแต่
เตะขวา เตะขวา ขวางหน้า
ตบได้เข่า
ยืนดิ ยืนดิขวาขวา ขวา
พยายามจะถีบแล้วครับต่อยด้วยหมัดขวาเอาสวน
ขวางหน้า
ล็อกตีครับ
ตีตี เอ็มขวางหน้าไม่ต้องสอนดิตี
เอาตบด้วยเข่าตีสวนเดียว
ขวางอย่างเดียว
มาเป็นสแกมาหมุนตีได้ไหมเอา
เตะขวาเตะขวา เตะขวาเตะขวาขวาขวา
บัวริมบึงบัวริมบึงเอาถีบขวาวางขวาต่อยด้วยหมัดขวา
เตะ ขวางหน้าขวางนี่เอ็มขวาขวาง ตี ตีตีตี
พยายามอย่างเต็มที่เลยครับ
เตะขวาเตะขวา ขวายาวขวา
ทีขวาวางขวาต่อยด้วยหมัดขวาเอา สวนล็อกตี
ขวางหน้า
อ้าวนั่นแหละเอาตีสวนที่สวนเอาตีเอา
ขวางหน้าเทม แล้วเชฟเตะขวาเตะเตะ
แทงได้เข้าขวาครับเอาตี อ้าวหมดยกลงหมดยกหมดยก เอาละ นะบทที่หนึ่ง บทที่สอง ผ่านมาแล้วถึงบทที่สี่ครับ นะเดี๋ยวจะเป็นเลสไฟ บทที่ห้า นะเอาผ่านห้ายกได้นี่ถือว่าใช้แล้วได้นะละใจ มวยนี่ทำมวยใหม่ๆอาจารย์โกศลก็ต้องเข้าใจนะทำมวยใหม่เนี่ยไม่ต้องหวังอะไรแล้วขึ้นไปแล้วไม่ร้องไห้เป็นใช้ได้ถ้าขึ้นไปแล้วร้องไห้ต้องเลี้ยงไก่ อาจารย์โกศลบอกไอ้นั่นต่อยเรียกสองไฟขึ้นไปร้องไห้รอบต่อไปเลี้ยงวัวเลย เอาเมื่อคืนนี้ของสอนสมบัติเลี้ยงแพะ นะไอ้ห่าโดนต่อยเฉียวๆหน่อยนอน แล้ววันนี้สะบัดบกอยู่บ้านไม่ต้องมาดูอายเขาแล้วก็ดันตัดผมทรงผมไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาด้วย นะ เอา
ไอแตม
ไอ้นักมวยไม่ค่อยสไลด์แล้วลูกพี่สู้ นะพอลูกพี่นี่ยอมด้วยหัวใจ พญานาค ต่อไปเป็นยกที่ห้าครับ ตายกสุดท้าย ตาแดง จากสัพยาครับนับนี่แหละครับนะดูการปั้มเข้าในสู้แล้ว นะเชื่อได้ครับว่า หลานสองคนนี่เก่งนะครับนะ
ใส่ว่าเตะดีๆเทมเตะ
แดงนี่ต่อไปเป็นมวยเข่าที่ดีมีคุณภาพ
ขวางหน้า ขวางหน้า เตะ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 ขวา
จบจากคู่นี้แล้วเป็นโคกแสมสารครับแล้วก็มาเป็นเพชรเอก แล้วก็เป็นฉลามดำกับเพชร หันคาเล็ก
เออ
สิบสสมนเทียนครับ ต่อยเป็นคู่ที่ 7 คู่ที่8เป็นมาใหม่กับราชาน้อยครับ
เตะขวาเตะขวา ขวา
เอาแล้วยกที่5แล้วสวนลงไปล็อก มาล็อกมาเอาล็อกได้
เตะเออเตะเออ ติด ยืนดีๆยืนดีๆเชฟยืนดีๆ
ปีชาติกองลัวครับ
ขวางหน้า ขวางหน้า ขวายาว เตะเตะเตะ เตะ ยืนดี
ขวาขวาต่อยขวาครับ
เอ็มยืนดีๆดิ
นี่เป็นเกมการชกในยกที่5ยกสุดท้าย นี่คือประสบการณ์ครั้งที่3ของทั้งคู่ครับ นะนี่แหละครับผ่านครับลูกวันนี้ใครแพ้ชนะไม่รู้รู้อย่างเดียวไม่ร้องไห้เหมือนกับครั้งที่แล้ว ถือว่าผ่าน
โอม โอม
นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยได้เก่งครับลูกไม่อย่าท้อมัน
เอาของมึงอะ
นะแพ้ชนะมันอีกเรื่องหนึ่งเอ้า นะฝ่ายน้ำเงินครับ บัวริมบึงศิษย์ชัยโยครับนะเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป
นี่นี่นี่
นะบัวริมบึง
นี่นี่กล้องนู้นน่ะ
ครั้งที่แล้วก็อีบัตอีโลยเหมือนกันครับนะต่อยไปแล้วโดนต่อยเฉียวๆเสตะ นะหัวหน้าคณะบอกถ้าเซแบบนี้เดินกลับบ้านเองนะหนูว่างั้น